ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาอย่างนี้ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาเสียบนักเสียบหางปลากระป๋องปลากระป๋อง
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรใช้จักรยานในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรจึงมือพ่อมือแม่มาดูด้วยกันเลยนะจ๊ะโอเคครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่ค่ายเกม PG เช่นเคยนะฮะ วันนี้อยู่พระถังซัมจั๋งอีกแล้วนะฮะทุกคนนะ มาดูกันนะฮะว่าวันนี้จะได้กำไรสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ วันนี้โพสต์ทุนมาที่ 5,000 บาทนะทุกคนนะ มา ดูนี่กันหน่อยฮะ bet นะทุกคนนะ มาปรับ bet หน่อยฮะ เอา bet เท่าไหร่ดี54 บาทนะ เกมนี้อาจจะ bet แพงหน่อยนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจเฮียในการทำคลิปด้วยเด้อ มา เคมาสวยงามจังหวะนี้ยังไงต่อ โอ้โห scatter จะเข้าก็ไม่เข้าให้นะทุกคนนะ ไม่เป็นไรฮะ มา ทุน 5,000 จะได้เท่าไหร่นะ วันนี้ขอสุดหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โห นี่ไง ก็ถือว่าจ่ายดีอยู่นะทุกคนนะ โอ้108 บาทนะทุกคนนะ scatter เหลืออีก1ตัวนะ scatter จะประมาณ3ตัวนะฮะถึงจะเข้า free game ได้นะทุกคนนะ มาหรือเปล่าจังหวะนี้มาหรือเปล่า ต้องมาแล้วหรือเปล่า โอ้โหมานะทุกคนนะ เอาเรื่องฮะ เอาเรื่องแน่นอนฮะ bet 54 บาทนะทุกคนนะ ถ้าสะสมวายนะฮะ จะอัพตัวละครนะฮะ เป็นตัวทองนะทุกคนนะ เป็นวายเชื่อมนั่นแหละนะทุกคนนะ มา ยังไงฮะ วายมาเพิ่ม ขออีกหนึ่งได้ป่ะ ถ้ามาช้านี่ไม่ได้แล้วนะ ขอ2เลยได้เปล่า นี่ไง ได้เลยฮะ ได้ท่านอาจารย์มาแล้วนะฮะ บวกมา2หมุนนะทุกคนนะ จะกลายเป็นวายนะทุกคนนะ มาซูหงอคงยังไงฮะ เหลืออีก2อันนะทุกคนนะ จะได้ซูหงอคงเป็นวายอีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห ตัวนี้ฮะ โอ้โห ได้เท่าไหร่ทุกคน 810 บาทก็ถือว่าดีอยู่นะทุกคนนะ มาเหลืออีกหนึ่งอันฮะ เหลืออีกหนึ่งอันจะได้หรือเปล่าตอนนี้โอ้โหไม่ได้โอ้โหวายมา2ตัวแบบนี้สวยงามฮะเพิ่มมาอีก2หมุนเป็น4หมุนแล้วนะทุกคนนะตอนนี้นะ ซุงโง่คงเป็นทองไปแล้วนะโอ้โหดอกนี้ฮะ โอ้โหได้เท่าไหร่ฮะโอ้โหได้น้อยเกิน628 บาทนะทุกคนนะ วายไม่มาเพิ่มจริงดิ เจริญแล้วครับ ท่านอาจารย์มาแบบนี้ยังไง โอ้ยเนาะ ก็จ่าย โอ้โหจ่ายแบบเหี้ยมากเลยอะทุกคนมาได้แล้วฮะตือป้วยไก่มาอีก2หมุนนะฮะเป็น3หมุนนะทุกคนนะ เจริญแล้วฮะ มาได้เท่าไหร่ครับ600 กว่านะทุกคนนะ ก๋วยเจ๋งจะมาหรือเปล่า โอ้โหเหลืออีก2หมุนเองนะทุกคนนะ วายต้องมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้วายมาเพิ่มได้อยู่นะ มาดิ บวกมาอีก2หมุนเป็น3หมุนแล้วทุกคนตอนนี้นะฮะเป็นวายเชื่อมกันหมดแล้วนะทุกคนนะ นี่ไงดอกนี้ฮะเอาเรื่องฮะ ได้เท่าไหร่โอ้โหบิ๊กวินแบบนี้ก้อนโตแน่นอนฮะก้อนโตแน่นอนฮะจังหวะนี้ได้เท่าไหร่เฮ้ยทุกคน โอ้โห ลงทุนมาที่ 5,000 บาทนะทุกคนนะ เป็น54 บาทเลย 4,100 ฮะโอ้ยเอาเรื่องจัดๆนะฮะ โอ้โห ยังไงจังหวะนี้ว่า AY มายังไง โอ้ยเอาอีกแล้วฮะพี่ นี่ฮะ เกมนี้นะมันถือว่าโอเคเลยนะทุกคนนะ โอ้โหเอาเรื่องฮะดอกนี้อีก มาดีมาดีได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับจังหวะนี้ได้เท่าไหร่ฮะ โอ้โหไม่ธรรมดานะเกมนี้นะ โอ้ เอาเรื่องว่ะ ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห 2,809 บาทนะทุกคนนะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ดอกนี้ได้เป็นหมื่นทุกคน โอ้โห ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อส่วนกูไปนะทุกคนนะ รวมยอดหมื่นนะฮะกับ980 บาทนะทุกคนนะ วันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะจ๊ะใครอยากให้เล่นเกมไหนพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเฮียจะไปเล่นให้นะทุกคนนะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย